สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้ก็มาพูดถึงโมเมนต์บรรยากาศดีๆ ของนักตบลูกยางสาวไทยของเราในการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ครับ แน่นอนว่าเมื่อวานสาวไทยของเราก็สามารถเอาชนะมาเลเซียมาได้ 3-0 เซตเลยครับ แล้วก็จบรอบแรกด้วยการไม่เสียเซตเลย สุดปังมากๆครับ ในรอบก่อนหน้านี้ก็เป็นการลงผู้เล่น ให้ผู้เล่นลงแบบผสมผสานครับ เรามารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ในรอบรองชนะเลิศที่พบกับฟิลิปปินส์ ไทยจะมีการจัดผู้เล่นแบบจัดเต็มฟูลทีมเลยหรือไม่ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงโมเมนต์บรรยากาศการรับน้อง วันนี้โค้ชทีมงานโค้ชหรือว่ารุ่นพี่นักกีฬาก็ได้มีการรับน้องต้อนรับน้องใหม่เข้าสู่ทีมชาติครับ ก็มีการเล่นปะแป้งแต่งหน้ากันด้วย แต่ละคนโดนพี่ๆหรือว่านักกีฬาที่ติดทีมชาติมาหลายปี มีการแต่งหน้าให้กับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆครับ น่ารักสุดๆไปเลยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นอีกหนึ่งโมเมนต์ครับ ที่ได้มีการรับน้องกันที่กัมพูชา พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นไทยพบฟิลิปปินส์เพื่อหาทีมไปรอชิงชนะเลิศครับ